เรามาดูพลังงานวันนี้นะคะ เราจะมองเห็นเป็นภาพน้องหมาเนาะที่ถูกพันด้วยเชือกรอบตัวนะคะ มองว่าเป็นพลังงานที่เสมือนอยู่ในสภาวะที่ อะไรก็รัดตัวไปหมดนะเหมือนมืดแปดด้านนะ ถ้ามองถึงว่ามองหาทางออกนะตอนนี้คือยังไม่เจอนะคะ ยังไปไหนไม่ได้ ยังขยับตัวไม่ได้ อยู่ในสภาวะที่ลำบาก เหมือนถูกมัดติดไว้กับความรู้สึกทางใจ เสมือนชีวิตกำลังตกอับนะตอนนี้นะคะ เหมือนรู้สึกแบบไม่เหลืออะไรอะนอกจากที่ยังมีลมหายใจนะตอนนี้ ซึ่งมองนะคะมองว่าการที่ถูกมัดติดไว้ในลักษณะนี้มันเกิดจากสิ่งที่เจ้าตัวสร้างขึ้นมาเอง เป็นช่วงชีวิตที่หยุดชะงัก และเป็นช่วงชีวิตที่จะต้อง ชดใช้หาทางออกในสิ่งที่ตัวเขาเองอะเป็นคนสร้างหรือเป็นคนก่อขึ้นมา เรามาดูว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณหรือพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกับคุณกันแน่ มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเป็นเพื่อนฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ เป็นการเล่าเรื่องราวนะคะ ผ่านข้อความจากหน้าไพ่เนาะ รับชม รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ บางทีอาจจะได้กำลังใจหรือแนวคิดดีๆกลับไปนะคะ แบ่งปันแชร์ไอเดีย คอมเมนต์นะคะ เรื่องราวดีๆต่อกันใต้คลิปได้นะคะ ถ้ามองถึงพลังงานหน้าไพ่ที่เราเปิดขึ้นมาในตอนนี้ มองว่าพลังงานของคนคนนี้คือคนเก่าที่เกี่ยวข้องกับคุณในอดีตเนี่ยนะคะ เพราะมีพลังงานของหกถ้วยติดมาด้วย เป็นความทรงจำเรื่องราวเก่าๆ สื่อว่าคนคนนี้คนที่กำลัง ถูกรัดอยู่เนี่ยก็คือสิ่งเชือกที่รัดอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่เขาสร้างขึ้นเองก่อขึ้นเอง เขากำลังตกอยู่ในสภาวะมืดแปดด้าน สื่อเหมือนชีวิตตกอับนะ อืมหัวห้อยลงมาขนาดนี้นะคะ มองคือมองไปรอบๆหาทางออกไม่เจอเหมือนไม่เหลืออะไรไม่มีใครหยิบยื่นความช่วยเหลือมาช่วยเขาแล้วนะตอนนี้ สิ่งที่มีอยู่ในตัวเขาคือแค่ลมหายใจที่มีอยู่ในตัวเขาเท่านั้นณตอนนี้มองว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่คนคนนี้กำลังติดชะงักอยู่กับผลของการกระทำของเขาอยู่อืมนะคะ สิ่งที่ติดชะงักคืออะไร เรามาดูกัน สิ่งแรกมองว่าสภาพจิตใจค่ะ อืมนะคะ สภาพจิตใจเหมือนตกนรกทั้งเป็น เนี่ยเป็นพลังงานที่ชัดเจนมากว่าณตอนนี้ คนคนนี้ คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณในอดีต อาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็นสามีหรือภรรยาที่ได้เลิกลากับคุณไปแล้ว อืมนะคะ ตอนนี้คนคนนี้ในหัวเขามีแต่ความฟุ้งซ่าน เขามีแต่ความวิตกกังวลน่ะ มีแต่ความกลัวที่กัดกินใจเขา สิ่งที่เขาเคยทำไว้ตอนนี้มันกลับเข้ามาหลอกหลอนเขา จนเขากลายเป็นสภาวะคนที่นอนไม่หลับ สภาพที่ดูตกอับตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการงาน แต่มันยังนำมาสู่ในเรื่องของการเงิน ณ ตอนนี้สิ่งที่เขาเป็นอยู่คือในเรื่องของสุขภาพจิตที่กำลังย่ำแย่มากเลยนะคะ เรามาดูต่อเนาะ สิ่งที่เขาสูญเสียคืออะไรนะคะ เชื่อว่าก่อนหน้านั้นพลังงานในอดีต คนคนนี้ก่อนที่เขาเคยมีคุณอยู่ข้างกายหรืออยู่ในความสัมพันธ์ มองว่ามีทั้งพลังงานของราชินีไม้เท้านะคะ และพลังงานของราชินีดาบขึ้นมาเนี่ย อืม เชื่อว่าในอดีตคนคนนี้นะคะ เขาเคยมีอำนาจ เขาเคยมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดี เขาเคยเป็นที่ยอมรับของผู้คนนะ แต่พอมาถึงณตอนนี้สื่อว่าคนคนนี้จากที่เคยมีอำนาจ ตำแหน่งหน้าที่ในการตัดสินใจหรือเป็นที่ยอมรับ ณวันนี้เขากลายเป็นคนที่คนรอบๆตัว ไม่ได้ยอมรับเขา ไม่ได้เคารพในสิทธิหรืออำนาจ เผลอๆคนคนนี้ถ้าเขาเคยมีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงนะคะ มันจะมีผลกระทบต่องานตำแหน่งความรับผิดชอบของเขาที่เคยมี นั่นสื่อได้ว่าในช่วงที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ เขาคนนี้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันดีนะ อืมนะคะ แต่พอหลังจากที่นี่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานที่สื่อถึงการหลบซ่อนการนอกใจ การทำอะไรลับหลัง ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าในช่วงที่เขามีคุณอยู่หรืออยู่ในความสัมพันธ์ คนคนนี้น่าจะทำอะไรลับหลังคุณ อาจจะสื่อถึงการนอกใจ การคบชู้ การคบซ้อน หรืออะไรต่างๆในสิ่งที่เขาแอบทำไว้ แล้วมันพังทลายก็คือความจริงถูกเปิดเผย พอความจริงถูกเปิดเผยนะคะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือ เกิดขึ้นแบบรวดเร็วด้วยนะ อืมนะคะ สภาวะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วคือ แม้เขาจะพยายามปกป้องตัวเขาเองมากแค่ไหน แต่เรื่องแบบนี้ถ้ามองถึงความสัมพันธ์ยิ่งถ้าเขามีครอบครัว หรือแต่งงานมีลูกกับคุณนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า คนที่เขารับรู้การกระทำของเขาอะที่เขาทำลับหลังคุณอะที่สื่อถึงความไม่ซื่อสัตย์ที่สื่อถึงความทรยศ ซึ่งถ้ามองแล้วในความเป็นจริงอะถ้าคนคนนี้เขาคือคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ อาจจะเป็นสามี อาจจะเป็นภรรยา คือเป็นแฟนคุณนั่นแหละ แล้ว เขามีพฤติกรรมที่ ไม่ซื่อสัตย์อืมนะคะเพราะในความเป็นจริงอ่ะความซื่อสัตย์ต่อครอบครัวต่อคนที่ตัวเองรักมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอืมนะคะเมื่อคนคนนี้ไม่มีสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากที่เคยมีตำแหน่งหน้าที่ ที่มันดีอ่ะอืมนะคะเนี่ยพอทำอะไรผิดพลาดทรยศ ข่าวรั่วออกมาความจริงถูกเปิดเผยแม้เขาจะยืนยันในสิ่งที่เขาเคยมีพยายามที่จะกอบกู้มาเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นความน่าเชื่อถือจากเพื่อนฝูงจากลูกน้องจากเพื่อนร่วมงานจากญาติหรือสำคัญเลยจากคุณจากลูกก็แทบจะไม่เหมือนเดิมแม้จะพยายามดึงกลับมาในลักษณะที่ยอมรับผิดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อสิ่งที่เขาทำไปเชื่อว่ามันเป็นการกระทำที่เขาตั้งใจทำอืมนะคะเพราะฉะนั้นอำนาจตำแหน่งการยอมรับความน่าเชื่อถือความเคารพ ที่คนรอบข้างมีต่อเขาเขาจะโดนตัดแบบเขาเรียกว่าตัดโดยสิ้นเชิงอ่ะอืมนะคะเผลอๆนะ โดนสังคม ว่า โดนสังคมประณามเพราะหนึ่งล่ะยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่ในสภาวะความเป็นผู้นำ เป็นที่เคารพต่อหลายๆคนต่อคนรอบข้างทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเขาก็จะโดนต่อว่าโดนประณามอืมไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนเชื่อไหมนะคะมันก็ยากต่อการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะมันเกิดจาก การที่เขาอะ กระทำอะไรลับหลังความไม่ซื่อสัตย์ความทรยศเนี่ยแหละ มันจึงทำให้คนคนนี้อยู่ในสภาวะที่สิ่งที่สร้างขึ้นกำลังบีบรัดหรือว่ารัดตัวเขาถ้ามองคือ ทำระยำอะไรไว้ผลมันกำลังส่งผลให้ชีวิตเขาอะไปไหนก็ลำบากอืมนะคะขยับตัวก็ลำบากเนี่ยนะคะชัดเจนมากเลยมันเกิดจากผลการกระทำของเขาเองเนาะเพราะถ้าดูถ้าคนคนนี้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีความเป็นผู้นำขนาดเนี้ยอืมเขารู้ว่าอะไรถูกผิดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาแค่คิดว่าจะไม่มีใครรู้ในสิ่งที่เขาทำผิดเขาสามารถปกปิดได้ตลอด อืมนั่นสื่อว่าสิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณต่อครอบครัวมันไม่ใช่ความพลั้งเผลอหรือความผิดพลาดแต่มันเป็นความตั้งใจที่คนคนนี้มองว่าเขาฉลาดพอในการที่จะปกปิดไม่ให้คุณหรือคนอื่นๆล่วงรู้ความลับในสิ่งที่เขาทำแต่หารู้ไหมว่าไอ้ความลับเนี่ยมันไม่มีในโลกพอมันถูกเปิดโปงขึ้นมานี่แหละมันคือผลการกระทำที่กำลังผูกมัดเขาอยู่ช่วงเนี้ย เขากำลังรับผลนั้นอยู่ชีวิตเขากำลังตกอับอืมนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานที่เคยมีชื่อเสียงที่เคยมีบารมีที่เคยมีความนับหน้าถือตาจากคนรอบๆข้างที่เคยมีหายไปหมดตอนนี้กลายเป็นว่าไปที่ไหนก็ไม่มีใครอยากจะเข้ามาคุยความเคารพนับหน้าถือตาความเชื่อถือเลงต่างจากคนรอบๆหนีหายเขาก็เลยอยู่ในสภาวะที่เนี่ย นะคะ ความน่าเชื่อถือหรือแม้แต่คุณกับลูกอ่ะ อืม ความเชื่อใจความไว้ใจความรักที่เคยมีให้กับคนคนนี้ก็ไม่เหลือแล้ว แม้เขาจะพยายามกอบกู้คืนมาเท่าไหร่ มันก็ไม่เหมือนเดิม อืม สิ่งที่เขาพยายามทำในตอนนี้คือยังคิดหาทางไม่ออกนะ อืม เสมือนชีวิตตกอับแหละนะคะ สูญสิ้น ชื่อเสียงบารมี การยอมรับหน้าที่การงาน อำนาจการปกครองอะไรต่างๆ อืม นะคะ ไม่เหลือละ พอมันมันมีผลกระทบต่องานแน่นอน การเงิน แล้วคนที่เคยมีหน้าที่การงาน คนที่เคยมีแบบคนนับหน้าถือตา เคยเป็นที่ยอมรับ ณ ตอนนี้ถูกตัดขาดจากคนเหล่านี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงแรกที่คนคนนี้รับผลกระทบก็คือสภาพจิตใจ เนี่ยนะคะ ถึงบอกได้ว่าคนคนนี้เขากำลังอยู่ในสภาวะที่สุขภาพจิตกำลังย่ำแย่ อืม นะคะ เขากำลังรับผลการกระทำของเขา สิ่งที่มันตามมานะคะ คือความโหยหาในสิ่งที่เขามองข้ามไป ในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดที่จะรักษาไว้ในช่วงที่มีอยู่ นั่นก็คือความสัมพันธ์ที่อบอุ่น อาจจะสื่อถึงคุณครอบครัวหรือว่าลูก หรือแม้แต่มิตรภาพต่างๆ อืม นะคะ ตอนนี้คนคนนี้แม้เขาจะสำนึกหรือ คิดถึงสิ่งที่เขาไม่เคยคิดที่จะรักษา แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะสิ่งที่เขาเคยสร้างมาณตอนนี้ มันไม่หลงเหลือความเชื่อใจ มันไม่หลงเหลือความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กับคนคนนี้อีกแล้ว ตอนนี้ชีวิตของเขาอ่ะ มันเหมือนถูกผูกติดไว้กับความทุกข์ที่ตัวของเขาเองอ่ะ เป็นคนก่อหรือเป็นคนสร้างขึ้นมา เนี่ยคือสภาวะสถานการณ์ของคนคนนี้ คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ อืม แล้วเขา กำลังเสียดาย สิ่งที่เขาไม่เคยคิดจะรักษา นั่นก็คือคุณครอบครัวหรือลูกนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเห็นแบบชัดเจนเนี่ยนะคะ พลังงาน The Empress ก็คือความรักความอบอุ่น สิ่งนี้มองว่าคนคนนี้ถ้าเคยมีครอบครัวที่มั่นคงอบอุ่น คุณและลูกอยู่ข้างกาย ณ วันนี้ คนคนนี้เขาเพิ่งจะเข้าใจว่าความรักความมั่นคงที่เขาเคยมีณตอนนี้มันไม่หลงเหลือแล้ว เขาได้สูญเสียทุกอย่าง อืม แต่มันสายเกินไปในวันที่เขากลับมานึกถึงคนที่มีความหมายในชีวิต คนที่ให้ความรัก คนที่ให้ความมั่นคงกับเขา เพราะเขาเป็นคนทำลายสิ่งเหล่านี้ลงไปด้วยน้ำมือของเขาเอง อืม นะคะ เรามาดูพลังงานนี้นะคะ เราจะเห็นภาพน้องหมา น้องสุนัข อืม นะคะ ที่สื่อได้เลยนะคะว่าสิ่งที่เขานึกถึงคือการเริ่มต้น การกลับมาเริ่มต้น ถ้ามอง ถ้าเขามีลูก กับคุณ นี่คือสภาพความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่จะเริ่มต้น และ ปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้ยาก ก็คือความรู้สึกในสภาพ ของความเชื่อใจ ความไว้ใจที่เขาจะพยายามสร้างมันขึ้นมาใหม่ ซึ่งบอกได้เลยว่าสิ่งสิ่งนี้แม้เขาจะพยายามมองหาวิธีการหรือทางออกในการที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่มันดูอ่อนแรงมาก อืมนะคะ เสมือนชีวิตเขาตอนนี้นะคะ เหมือนทำอะไรก็ไม่ขึ้นละ ทำอะไรก็ไม่ได้ละ ได้แต่ยืนดูชีวิตคุณ ครอบครัว ชีวิตลูกที่แบบเติบโตและดูมีความสุข เนี่ยคือชีวิตของเขาที่เขากำลังเจออยู่ ถ้าเราดูพลังงานแบบชัดเจนมาก พลังงานของคนคนเนี้ย คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนี่แหละ เป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยาที่ทรยศหรือหักหลังคุณ ชีวิตตอนนี้ของเขานะคะ สื่อว่าเขากำลังสุขภาพจิตย่ำแย่ สื่อว่าครั้งก่อนที่เขาทำกับคุณไว้ เขาเลือกในสภาวะที่เป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราว โดยคิดว่าสิ่งที่เขาทำลับหลังทรยศนอกใจไม่ซื่อสัตย์ มันเป็นการกระทำที่เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า สามารถที่จะปกปิดสิ่งนี้ได้ไม่ให้ใครล่วงรู้ความลับของเขา แต่ท้ายที่สุดมันถูกเปิดโปงขึ้นมา แม้จะพยายามแก้ตัวยังไง พยายามปกป้องตัวเองยังไง ไม่ให้ดูผิดมันก็สายเกินไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เขากำลังเจอ สุดท้ายมันเกิดขึ้นกับเขา คือการสูญสิ้นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน ความน่าเชื่อถือ ความรักจากคนรอบข้าง ความรักจากลูกจากคุณจากครอบครัว ความเชื่อใจไม่มีแล้ว ตอนนี้เขากำลังจมอยู่กับ ความทุกข์ อืม เสียดายสิ่งดีๆที่เคยมี สภาพที่เห็นณตอนนี้นะคะ แค่ลมหายใจ อืม นะคะ อันนี้คือสภาพของคนคนนี้ ชีวิตตกอับมาก ไม่เหลืออะไรแล้ว นอกจากลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ณ ทุกวันนี้ ทีนี้มาดูต่อสิว่านะคะ พลังงานของคุณต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูต่อ ถ้ามองจากพลังงานไพ่นะคะ ถ้าสื่อในพลังงานของคุณนะถามว่าในวันที่คุณรู้ คุณทุกข์คุณเสียใจไหม คุณก็เสียใจ คุณก็ช็อกเหมือนกัน เป็นวันที่คุณรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเอง อยู่ในสภาวะที่ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน มืดแปดด้านเหมือนกัน ในวันที่รู้ว่าคนคนเนี้ย นอกใจคุณไม่ซื่อสัตย์หรือว่าทรยศกับคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณเริ่มจะดึงสติกลับมาเป็นพลังงานหลักของคุณก็คือ คุณรู้ว่าคุณมีคุณค่า คุณรู้ว่าความรักของคุณมันมีค่ามากแค่ไหน ถ้ายิ่งคุณมีลูกนั่นสื่อได้ว่าคุณบอกกับตัวเองว่าเมื่อคนคนนี้ แม้แต่ความซื่อสัตย์เขายังมีให้กับคุณไม่ได้ คุณดึงความรู้สึกนั้นกลับมา รักตัวเองและมีความสุขกับลูกอะพยายามสร้างความสุขให้กับลูกคุณอะพลังงานของความเป็นพ่อความเป็นแม่ หรือความเป็นผู้ให้ของคุณน่ะ มันทำให้คุณดูมีคุณค่ามาก ในสายตาของคนรอบข้าง นับตั้งแต่วันที่คุณเด็ดเดี่ยวมากพอ ในการที่ตัดสินใจจบกับคนที่ทรยศหรือว่านอกใจคุณ ความเข้มแข็งทางด้านจิตใจของคุณน่ะ มันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะค่อยๆเข้ามาทดแทนความเสียใจ ความเจ็บปวดที่คุณเคยมี อืมนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีเหตุผล คุณจะมองเขาในสภาวะที่ นิ่งเฉยเมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นว่าคุณบอกกับตัวเองว่า คนคนนี้เมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำให้กับเขา เมื่อเขาทำแล้ว เขาคิดถึงแต่ความสุขของเขาในช่วงที่เขาทำผิดต่อคุณ โดยที่ไม่คิดถึงความเจ็บปวดหรือความรู้สึกของคุณกับลูก นั่นสื่อว่าเขาไม่ได้มีความรักหรือความแคร์ในความรู้สึกของคุณกับครอบครัวหรือลูก เพราะฉะนั้นความมีสติความมีเหตุผลของคุณน่ะ มันทำให้คุณบอกกับตัวเองว่า ยอมรับความเป็นจริง ซึ่งเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้รับผลกรรมที่เขาก่อขึ้น และวันนี้แหละนะคะ ที่คนคนนี้เป็นเสมือนชีวิตที่อยู่กับ ผลกรรมที่เขาก่อขึ้น ชีวิตตกอับไม่เหลืออะไรละ นอกจากลมหายใจของเขา นั่นเอง อันนี้คือผลจากการที่คนคนนี้เป็นคนทำลายครอบครัว ทำลายคุณกับลูกนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าสิ่งที่คุณต้องระวังคืออะไรนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังใน เรื่องของความทรงจำ เพราะบางครั้งถ้าคนคนนี้เขาคิดจะกลับมา เขาจะลื้อฟื้นความทรงจำเรื่องราวที่แบบว่าพอพูดสิ่งนี้ขึ้นมาปุ๊บ เขาจะรู้ว่า คุณค่อนข้างที่จะใจอ่อนและอาจจะให้อภัยเขาก็เป็นได้ อืมนะคะ หรือบางครั้งนะคะ มันก็จะมีบางโมเมนต์ที่คุณกลับคิดถึง เออ กลับไปสู่สภาวะที่ยังมีความรู้สึกแป๊บๆ ตรงนี้ก็ต้องระวังดีๆกับความรู้สึกตรงนี้นะคะ เมื่อเด็ดเดี่ยวมากพอนะคะ พยายามหาสิ่งอื่นที่มันเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตคุณและครอบครัวก็คือลูกนั่นแหละ ทำไปเรื่อยๆนะคะ พยายามเลี่ยงในการที่จะคิดถึงคนคนนี้ เพราะเชื่อว่าโมเมนต์ที่คุณคิดถึงเขาอะแน่นอนมันจะมีความรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ จงเลี่ยงในการที่จะพูดคุยติดต่อกับคนคนนี้ไปก่อน อืมนะคะ ให้เขารับผลกรรมของเขาไป ไม่ต้องใจอ่อน ไม่ต้องไปสงสารอะไร เพราะอย่าลืมว่าในวันที่เขาทำลายคุณและลูก คุณรู้สึกยังไง และความรู้สึกหรือบาดแผลนั้นมันก็ยังคงอยู่ในใจของคุณ สิ่งที่ควรทำในตอนนี้ก็คือการนิ่ง การสงบ การที่ไม่ไปรับรู้เรื่องราวอะไรของคนคนนั้นแล้วว่าเขาเป็นยังไง และจงบอกกับตัวเองว่าคุณมีคุณค่ามากพอ คุณจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง อืมนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเอง สร้างอนาคตให้กับตัวคุณและลูก ก็คือการมองไปข้างหน้า อย่าหันกลับไปมองคนที่เคยทำให้คุณเสียใจร้องไห้ หรือคนที่ทิ้งคุณและลูกไปนั่นแหละนะคะ ตัดวงจรนะคะ แม้ว่าเขาจะกลับมาง้อหรือขอโอกาสนะคะ ตัดวงจรไม่ต้องให้ความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนะคะ เลือกที่จะหยุดนิ่ง เพราะเชื่อว่าที่ผ่านมาคุณเจ็บมามากพอแล้ว อย่าให้ความสงสาร หรือ ความเห็นใจเพียงชั่วครู่อะมาดึงคุณให้กลับไปติดหล่มเดิมๆอีก อืมนะคะ เพราะพลังงานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ณ ตอนนี้ทางของเขาก็คือเป็นช่วงระยะเวลาที่คนคนนี้กำลังชดใช้กรรม ส่วนเส้นทางของคุณเหรอ มองว่าทางของคุณตอนนี้นะคะกำลังมองไปข้างหน้า สร้างอนาคตข้างหน้าพร้อมกับครอบครัวหรือว่าลูกของคุณ อืม คุณกำลังเข้าสู่เส้นทางที่จะสร้างความสุขให้ตัวคุณและลูกอะ่ะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ากลับไปตกหลุมให้คนคนเนี้ย คนที่เขาเคยสร้างรอยแผลให้กับคุณเนี่ยนะคะ รับใช้กรรมของเขาไป เนี่ยนะคะ และสิ่งที่ควรทำมากๆเลยก็คือ จงมีความสุขให้เขาเห็นค่ะ โดยที่ไม่ต้องพูดหรืออะไรกับเขาทั้งนั้น แค่แสดงความสุขให้เขาเห็นว่าคุณมีความสุขมากแค่ไหน กับครอบครัวหรือกับลูกนั่นเองนะคะ ก็สำหรับเรื่องเล่าในคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย